กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่ป้านะอา ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Blue Archive กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ ฤกษ์งามยามดีร้อยโรฟรีเราพร้อมนะครับ บอกเลยว่าใครที่สะสม กาชาเนี่ย สำหรับวันนี้ต้องเปิดแล้วนะครับ ถ้าไม่เปิดพรุ่งนี้เก้าโมง หายเรียบนะครับผมจะอดทันทีนะครับสำหรับกาชาฟรีในรอบนี้นะครับ
อืม
มาเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าร้อยโรมีดีแค่ไหน ต้องย้ำว่า
จัดไป
ร้อยโรมีดีแค่ไหนนะจิ้ม
あ、
นี่ดูสิครับคุณครูเออเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวดู
見てください先生。この真っ赤に実ったトマト、すっごく美味しそうだと思いませんか？
พูดถึงมะเขือเทศมะเขือเทศที่บ้านผมปลูกตายห่าหมดแล้วนะฮะช่างแม่งแล้วกันไปแล้ว
อ้าว ทำไมล่ะคะ
โดนเพลี้ยแป้งดูดจวบจวบจนแห้งตายหมดแล้ว
ลูก <chuckles> เออ
มาครับวันนี้เดี๋ยวเราจะส่งสุ่มตัวเก่งกันก่อนนะครับตัวอวยนี่
อืม
รอไว้งวดหน้านะตัวอวยเนี่ย งวดหน้า เอาเอาตัวเก่งก่อนนะรอบนี้ มาจะมาดูครับร้อยโลจะออกสามดาวหรือไม่หรือไม่ออกเลยก็มีนะ สิบโลแรกมาครับผมสิบโลแรก ยังไงสิบโลแรกของเราครับโอ้โห จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
อุ๊ย ตื่นเต้นแทน
เฮ้ย สิบโลแรกมีจริง จอร์ดเลยนี่ จัดไปวัยรุ่น
หัวใจเลยค่ะ
โอ้
อุ๊ย ตื่นเต้นเลย
小さいからってなめないで。
เฮ้ย
試練が怖いとき、
ต้องมาแล้วมั้งเนี่ย
説明や解説が必要。最高のご報酬をお約束。小さいからってなめないで。
เป็นยังไงครับเป็นยังไงออกไหม
本の中の物語の。
ยังยัง ออกไหม
ดัง
มาหรือเปล่า
こんにちは、
เฮ้ย
先生。
รู้ว่าอวย
โอ้ทำไมพี่ก่อน
潜入容疑者に身を包んだエージェントとしての真髄、
รู้ว่าอวยแต่ไม่ต้องออกมาแล้ว
お見せしましょう。
โอ้ยปวดกระดองใจ เออ เรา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 อวยครับเรารู้แต่แต่เขาก็มาโอเคโอเคไม่ว่ากันไม่ว่ากันนะ
ไม่ลงเลย <chuckles>
<laughs> โอเคครับผมมา แหมเอาซะตกใจเลยครับ โทกินี่ ก็ดีนะ เปิดสามดาวมานี่เราได้เศษเกลือมานะครับบอกเลยว่าฮานาโกะ ในวันที่แปดเนี่ยต้องจัดแน่นอนนะครับเศษเกลือเราเนี่ย ได้อยู่ ไปครับอีกสิบโลฮะ มาหรือเปล่า ไม่มานะครับผม ปึ๊บ เอ้า แตกม่วง เกิดอะไรขึ้นครับผม แตกม่วงมาจังหวะนี้ครับ
ごきげんよう。
เขาจะมาเซอร์ไพรส์เราอีก
小さいからって舐めないで。
หรือว่าตัวอวยเราจะออกอีก
ミレニアム学園。
ต้องมาดูครับ
じゃーん、ついに登場。
มาหรือเปล่า
修行部のマスコットババッタ
โอ้โห
โอ้
登場。お待たせ先生。
คาเอเดะนะครับผมเป็นตัวกลางโล่นะฮะ
で、今日は何しよっか。
กลางโล่ให้กับทีมนะครับ แต่ว่าการกลางของนางนั้นกลางได้ยากมากเลยครับ เพราะว่าต้องพยายามทำให้ตัวละครเราอยู่ชิดๆใกล้ๆกัน ซึ่งทำได้ยากนะฮะ บอกเลยว่าทำได้ยากมาก แล้ววง skill นางก็ เอ่อ ถ้าเรียบเทียบเทียบกับเหรียญบ้านเราก็ประมาณเหรียญห้าได้มั้งครับ ประมาณนั้นเลยนะ ไม่กว้างมากเท่าไหร่ แต่ก็โอเคครับ เศษเกลือมา แปดสิบหก ครับรอบนี้ จัดไป ถือว่ามาดีมาดีอยู่ครับ ยี่สิบโลนะครับ สามดาวออกถึงสองตัวด้วยกัน เรามาดูโลที่ สามสิบ กันครับ ว่าจะมีอีกหรือไม่
ด้วย อืม ออกมา
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
จริงเหรอ
โอ
จะออกติดกัน้ขนาดนี้เลยเหรอ
โห สุดจัด
โหด
แต่รอบนี้ขอไม่หลุดแล้วได้ไหม
美食研究会のあかりです。
รอบนี้ขอไม่หลุดแล้วได้ไหมครับ
これから一緒に美味しいものを食べに行きましょうか。
เราต้องมาดูฮะ เราไปขอพรกับน้องอาอาโรน่ามาแล้วนะ ไป อาโรน่าเขาบอกว่าไง เอาไปเลยจัดให้ ใครวะ
なんか面白いことないですか？
ยูกิ
黒崎小雪、
เอ่อ
来ちゃいました。
แต่ไม่ใช่ตอนนี้ลูก
は
เอ่อ เอ่อ อ่ะจริงๆแล้วโคยุกิเป็นตัว damage ฟ้าที่ดีนะครับ ซึ่ง damage พื้นฐานเขานี่ เอ่อ หมื่น ถ้าปั้นห้าดาวปืนสามแล้ว damage เขาจะอยู่แตะหมื่นนะครับ เป็นตัวละครที่ไม่กี่ตัวนะครับ ที่มี damage พื้นฐานแตะหนึ่งหมื่น damage นะครับ
อืม
แต่ว่าเนื่องจาก น้องแกยังไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งนะ ก็เลยแบบ โดนเซนเซหลายคนมองข้ามไปนะฮะ แต่น้องแกน่ารักครับ ต้องยกให้ครับ สำหรับเรื่อง ความน่ารักของน้องแกนะ ก็ ยินดีต้อนรับสู่ ไอ ดี นะครับผม ไปกันต่อดีกว่าครับ
黒見セリカよ。言っとくけど、私が一緒になる以上、
โอ
真面目にやってよね。
้ มาติดกันสามตัวนะครับ สามสิบโล ถือว่าเริ่มมาดีครับ เริ่มมาดี แต่ตัวหน้าตู้ที่จะออกหรือเปล่าต้องมาลุ้นนะครับ เพราะว่าชุด summer ทั้งอุยทั้ง อ่า ทั้งฮินาตะเนี่ยเป็นตัว limited ทั้งคู่นะครับ จะไม่มีโอกาสที่จะหลุด rate จากตู้อื่นแน่ๆนะ เอามาอีกแล้ว
เหรอ เหรอเนี่ยโอ้โหโหดอ่ะ
เอ้ย แต่ขอไม่หลุดแล้วได้ไหมอ่ะ
จริงจัง
ขอ ขอแบบไม่หลุดแล้วได้ไหมอ่ะ
สามดาวง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาตัวแรกด้วย เอา
ลืมใบแรกด้วย
空育支援部媒介園の教
โอ้โห
โอ
官、
้
เจชุนนะครับผม
シュンで
โอเคฮะ
す。うちの子たちをよろしくお願いいたしますね。
ถือว่าออกมาแจกเศษเกลือนะครับ
うん、せ、
ถ้าพูดถึงเจเนี่ย
い。
เจชุนเนี่ย เขาเป็นตัวยืนใน arena นะครับ เขาจะมีบทบาทสำคัญนะครับ คนที่ต้องการไต่แรงค์สูงๆนะครับ ในการเล่น arena เนี่ย ต้องมีเจเขาครับ ถ้าไม่มีนะ ตั้งแต่ลำดับ สามร้อย ขึ้นไป คุณไม่มีโอกาสแน่นอนครับ อันนี้ผมรับประกัน ไม่มีโอกาสแน่นอนครับ ต้องมีเจครับ ถึงจะดัน สามร้อย ขึ้นไปได้มา สี่สิบ โลกับ สี่ ตัว สาม ดาวนะฮะ โอ้ my god หลุดทั้ง สี่สิบ โลเลยนะ สี่ตัวนี่หลุดมาล้วนเลย ดูซิ โลที่ ห้าสิบ ยังจะหลุดมาอีกหรือเปล่าครับ ไม่มาฮะ โอเค ไม่มา ไม่มา อืม สีเหลืองสาม
ミレニアム学園、
อันนะ ถือว่าโอเคครับ
音瀬小玉。
เกลือแบบคุณภาพนะฮะ
先生の声が聞こえたので、
ได้เศษ
คุณภาพ
ここに来ました。
เกลือใช่ใช่ เพราะว่าจะได้เศษเกลือเยอะครับ
อืม แลกได้
ใช่ใช่ แบบเกลือแบบมีคุณภาพนะ ไปครับผม โลที่หกสิบครับ มาไหม มาไหม ร้อยโลเรา ร้อยโลเรายังไม่มาครับ ตัวเก่งหน้าตู้เรายังไม่มานะเฮ้ย เอาจริงปะเนี่ย
小さいからってなめないで。
โอเค
将来性はものすごいんだから。
มาเดี๋ยวต้องมา
เกลือคุณ
อุตส่าห์แบบ
อือหือ
อัตราการออกเยอะกับชาวบ้านเขา
ใช่เปล่า เฮ้ย หลุดเลทสี่ตัวเนี่ย โอ้ my god
<laughs>
ไปครับผม ไปต่อฮะร้อยโล
ต้องมาดิต้องมาดิ
เอ้ย มาแล้ว
เฮ้ย
ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยจริงๆ หลุด rate พอแล้วลูกเอ้ย
เออ
ไม่ต้องหลุดไปแล้ว ขอหน้าตู้เถอะสาธุ อืม ตัวที่สาม
給食部の効果です。
อาโรน่าว่าไง อาโรน่าเขาแบบ
最高のご報酬をお約束し、
เตรียมเตรียมกับเขาไปแล้ว เตรียมกับอาโรน่าจังไปแล้วว่า
ご主人様へのご挨拶といたします。
เอ้ย ได้ได้ได้ เขาแบบ ยกนิ้วโป้งให้ผมแล้วนะฮะ จังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละจริงๆ แล้วเป็น
今から何をすればいい？
โอ้โห
อืม
教えて、
น้องเอมินะคะ
先生。
เอ่อ เอมินะครับผม ก็เป็น เป็นแท้งสายถึกที่ดีนะครับ สามารถแลกในร้านค้าได้ด้วยนะ บอกเลยว่าปั้นไว้ไม่เสียใจแน่นอนครับ เพราะว่าหนึ่งเลย ถึกไม่พอเขาฮิวตัวเองได้ด้วยนะครับ จาก จาก อี เอ็กซ์ skill แล้วก็ skill ที่สองของเขานะครับ ฮิวตัวเองได้ ถ้าติดของรักเข้าไปนะฮะ ยังไม่พอนะ skill passive ติดตัวเขายังสามารถเร่งค่าคอร์สให้กับทีมได้ด้วยนะครับ
ご主人様と一緒に
ก็เป็นแท็กที่มีประโยชน์อ่ะ
楽しい一日を始めちゃおう。
โอ้ เศษเกลือ เก้าสิบห้า นะครับ เด็ดมาก
อืม
ไปครับผม โอ้หลุดมาแล้วครับ หลุดมาแล้วรัวๆนะ จังหวะนี้ อ่า ไม่มานะครับ โอ้โห เกลือคุณภาพ
少女を美しくするのは
แต่คุณภาพ
化粧ではなく熱情さ。
เอาจริงๆ อุทหะเนี่ย ถึงโอกาสได้ใช้งานนางค่อนข้างน้อยก็จริง แต่ก็มีประโยชน์ในบาง สถานการณ์นะครับ อุทหะเนี่ย เขาเป็นสายซัมมอนปืน
อืม
ป้อมปืนออกมานะ ป้อมปืนของเขาเนี่ย จะอิงตาม damage ของตัวเขาแหละ ป้อมปืนน่ะ และ skill รองถ้าเกิดมีของรักเนี่ย เขาจะเรียก อ่า ถ้าเกิดตามภาษาชาวบ้านจะเป็นเรียกลูกหมามาสามตัวเนาะ เป็นป้อมปืนสามป้อม ป้อมเล็กๆนะครับ damage ประมาณครึ่งหนึ่งของตัวเขา แต่มีสามป้อมไง ใช่ป่ะ damage ครึ่งหนึ่งของตัวเขานะครับ แต่ก็สามป้อมเนาะ มันก็ถือว่าแรงอยู่แหละ อืม ยิงตอดไปเรื่อยๆนะครับ ผมเคยเอามาใช้ในการสอบประมวลผลอยู่ครั้งหนึ่ง ถือว่าแรงมากนะครับ การสอบยิงปืนนะ ผมหยิบเอามาใช้อยู่เหมือนกัน
あの、私が来てもよかったんでしょうか。
โอเคยี่สิบโลสุดท้ายนะครับ
邪魔だと思いましたら、
ดูว่า
いつでもおっしゃってください。
จะมีสามดาวหลุดรอดมาอีกสักตัวไหม หรือว่าพอแค่นี้แล้ว หรือยังไง นะฮะ โอ้โอเค นิ่งฮะนิ่งนิ่ง อาโรน่านี่บิดผมซะแล้ว เอ้ยแตกม่วง อุ้ยออกสองตัว
อีว่ะ โอ้โหสองใบ
説明や解説が必要なら私に
เฮ้ย
เฮ้ย
任せてください。
มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
ต้องต้องมาสักตัวแหละจริงๆ
本の中の物語のように
ออกหน้าตู้เถอะขอร้องละ
อืม
ご主人様と一緒に楽しい一日。試練が怖い時、あの、わたゲヘナ学園給
เฮ้ยมาว่ะมาเป้า เอ้ยเกเกเฮน่าใครวะ โอ้โห
やっほー。どこ削ってほしい？
ไอ้กู
それとも掘り起こしとく？何でも言って。
คือตู้เมกุรอบที่แล้วเนี่ยเขาเป็นร้อยฟรีร้อยโลฟรีครับร้อยโลฟรีตู้มิตู้มิเอ่อเมกุเนี่ยแหละ แต่เมกุไม่ออกร้อยโลฟรีรอบที่แล้วนะครับดันมาออกร้อยโลฟรีในรอบนี้นะเอ้ยมันแปลกๆว่ะเมกุเนี่ย รอบที่แล้วนางไม่มา มารอบนี้แทนนะโอเคโอเค ไม่ว่ากันนะ
ゲヘナ学園給食。小さいからってなめないで。
มาดูอีกตัวหนึ่งดีกว่าครับ
しょ
ว่าไงตัวนี้อ่ะ เฮ้ย กีฬาสีเหรอ
อืม
เอาอุทะกีฬาสีมา
ミレニアムの応援団長
อือหื
กูออกมาด้วย
白石詩羽。
อ สุดจัดนะครับผม
冷たい理性と熱い情熱で
ตามหามานานแสนนานฮะ
โหลดไม่ลงเลย
皆を応援するとしよう。
<laughs> ก็โอเคครับผมถือว่าเอามาลง บอสกอสที่กำลังอ่าพังงาดอยู่ในช่วงนี้ได้นะครับ ถือว่าดีเลยบอกเลยว่าดีนะของดี โอ้โหไม่น่าไม่น่าเชื่อจะหลุดมานะ โอเคสิบโลสุดท้ายนะผม มาสิบโลสุดท้ายว่าไงครับ เอ้ย มาอีกแล้ว
อู้ อุ้ยต้องได้แล้วแหละนาทีนี้ต้องได้แล้วแหละ
เอ้ย ขอไม่หลุดได้ไหมอ่ะ พอแล้วลูกหลุดเลทพอแล้ว สองตัวติดกันเลย
自警団任務の延長ですね。バルキューレ警察学校のキリノです。
อืม ลุ้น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 
ตัวแรกมา
みな
ใครใคร อุ้ยอุ้ยมามาแล้ว มาแล้วเจ็ดเค มาแล้ว
はい。
เออ
ただでさえ
สิบโลสุดท้ายเอาจี้เอาซี่
外は苦手なのに。暑いし、
ตัวเก่งเรามาแล้วครับนึกว่าจะไม่มาแล้วฮะกำลังคิดว่าเออ
ジメジメしてるし。これだから夏は。
ไม่ได้ก็ช่างมันแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตู้ฮานาโกะเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับ กาชานะ อ่าอีกตัวหนึ่งว่าไงอีกตัวหนึ่ง อุ้ย แล้วบิดหมายเลขสี่ โอ้
エスアールティー特殊園ラビット招待の
โอเค น้องวิยูนะครับผม
霞沢美優です。
ยังไงก็ยินดีต้อนรับสู่ไอดีนะครับ
あの、もう帰っちゃダメ
อืม
ですよね。
เขาเป็นคนที่เข้าสังคมไม่เก่งครับ แล้วก็มี passive ที่คนอื่นไม่มีนะครับ ความสามารถติดตัวเขาก็คือ เอ่อ เป็นคนจืดจางนั่นเองนะ น่าสงสารน้องแกนะ แต่ถามว่าเวลาน้องแกเนี่ยเดินไปในเมืองเนี่ย มีคนสังเกตเห็นไหม มีแต่น้อยครับ สำหรับน้องมิยูเนี่ย ดังนั้นเขาเลยเอ่อ
น่าสงสาร
มันจะมีการ challenge อยู่ challenge ตัวเองในเนื้อเรื่องสายใยนะครับ โดยน้องแกเนี่ยจะใส่ชุดว่ายน้ำเดินเข้าไปในเมืองครับ เขาบอก เขาบอกกับเซนเซว่าใส่ชุดเนี่ยยังไงก็ไม่มีใครเห็นหรอก แต่ถามว่ามีไหม มันมีคนที่เดินสวนกับน้องแกแล้วสังเกตเห็นแล้วเขาก็คิดอยู่ในใจว่า เออ ทำไมถึงใส่ชุดว่ายน้ำเข้ามาเดินกลางเมือง นะ มันมีคนเห็นครับ แต่น้อยฮะ น้อย ถ้าเกิดไม่เข้าไปใกล้จริงๆจะไม่เห็นนะครับ พาสซีฟน้องแกน่ะ น่าสงสาร จริงๆน้องคนเนี้ย
説明や解説が必要なら私に任せてください。
โอเค ถือละถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับในการ
สาแก่ใจ
ในการสุ่มร้อยโลฟรีนะครับผม ในรอบนี้นะ ประสบความสำเร็จนะผม
ได้ตัวใหม่มาแบบเยอะอะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราก็ยังมีตั๋วฟรีอีก กดฟรีได้อีกหนึ่งทีนะครับ ตั๋วฟรีนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันในฮานาโกะซัมเมอร์นะครับ บอกเลยว่า
อืม
มีเท่าไหร่ใส่สุดนะครับผม มีการันตีก็ใส่การันตีนะครับ ออกมาสองตัวสามตัวนี่ผมก็ดีใจนะ บอกเลยว่าใส่สุดแน่นอนนะครับ เพราะว่าตู้กาชาของฮานาโกะนั้นน่ะ rate ของเขาน่ะ มันไม่ใช่แค่ ศูนย์จุดเจ็ด นะท่านผู้ชม rate การออกกาชาเขาคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์การออกสามดาวเยอะมากนะครับผม
เยอะด้วยเหรอ
ผมสุ่มมิกะตู้ที่แล้วน่ะ
อืม
การันตีนะครับ ผมหลุด rate ตัวละครสามดาวมา สิบสอง หรือ สิบสี่ ตัวนี่แหละ หลุดเยอะมาก แล้วหลุด แล้วก็มีมิกะออกมาสามมาสามตัวนะครับ มิกะสามตัวนอกนั้นหลุดหมดเลยครับ สิบกว่าตัว หลุดเยอะมากนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตู้ฮานาโกะเลย บอกเลยว่าใครขาดสามดาวตัวไหนก็มาลุ้นอยู่ในตู้นี้แหละ ของแท้แน่นอนนะครับ
อือฮึ ของแท้
ใช่ใช่ ตอนนี้ก็สงวนเพชรเอาไว้ก่อนนะครับผม ส่วนอ่า ฮินาตะเนี่ยไม่ต้องเสียใจไปนะ รีรันกลับมารอบหน้าเดี๋ยวเอาแน่นอนนะครับ รอบนี้ต้องปล่อยผ่านไปก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันกลับมาเมื่อไหร่เตือนกันด้วยแล้วกันนะ โอเคครับ ขอบคุณทุก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมในการสุ่มกาชาในรอบนี้นะฮะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านที่ดองโรมาร้อยโลในวันนี้นะครับ สุ่มได้สุ่มดีสุ่มโดน นะครับผม สุ่มได้สุ่มดีสุ่มโดนกันทุกๆคนนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรอย่าลืมติดตามรับชม วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ
ดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย